Kitwaree on Tour เขาใหญ่ 2021 เย้ เย็ด
จบนะเอานมนม นม โอเค
เนี่ยเป็นยังก่อน
ครบทีม เอาละ
พูดแบบ
อ่ะเดียวเนี่ย พูดได้
คิดถึงเขาแล้วต้องไปหาเขานะครับเต็มที่เลย ภาระเต็มระบบ
พาเรามาฆ่า
คลิปนี้โดนหลอกอีกแล้ว
โดนหลอก
โดนเขาหลอกมาเชือด
แต่เราก็เต็มใจให้หลอก
เพราะว่ามันครบทีม ว่างๆหอดตีสองกับว่าได้กับว่าตัด นั่งหาที่แตกที่อย่าง
ผู้ใด
พูดอะไร
ไรสาระอีหลี อยู่แท้วะ
ตอนนี้ล่ะ
ยิงพี่โอเลยโอ้โห
ไอ้คนเจ้าที่บ่บอกขอถ่ายรูปกับเฮียเลื่อน
อันนั้นเนี่ย ที่ไป
Yeah, so then I take a deep breath, step back, relax. I think about all them good times and laughs that I shared yesterday that I have today. I'm so grateful 'cause I
ทริป Kitwaree in เขาใหญ่ฮะวันนี้วันที่ 20 มีนา เราทุกคน
สมาชิกเราเป็นไงวันนี้
สมาชิกเราครบทีมนะครับครบมากเลยครับครบมาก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 
แอบไฟหน่อยแอบไฟ
วันนี้เราปั่นแบบมีความสุขมาก เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับไม่ทิ้งกันไปไหน
ซอก็อยู่ข้างหน้า
ซอก็อยู่ข้างหน้าอาเฮียก็อยู่อีกนิดนึง เรามีจ่ามด
มีคนอ้วน
มีคนอ้วน
โอ้คนอ้วนพะนะ
คนอ้วนขี่ขยะ
ๆเขาขี่เทกันหมดเหรอ
โอ้ยขยะขายของเนี่ย
ปั่นชิวๆฮะตอนนี้ไอ้
ฮาเลทเท่าไหร่ฮะ
127นะฮะ
สุดยอดเลย
สบายมากเลย
125ครับ
สัมภาษณ์ซ้อน
สัมภาษณ์ซ้อนตัวนะ ผมจริงนะครับ ไปเลยอันไปเลยเจอแท้เจอแท้
สมาชิกเราครบแล้วครับวันนี้ พี่โอเป็นไงครับ
พัฒนากันเร็วมากเดี๋ยวนี้
เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมตามติดชีวิตพี่โอขึ้นเขา บริสุทธิ์มันเนี่ยจี ซ้ำ
ครบทีมมากๆครับ
โอ้แม่เขาเปลี่ยนเส้นทาง
รวมก่อนรวมก่อน
ทุกเมิดเมืองเลย
โอ้ทริปใหญ่เลยเหรอขอนแก่นมาดิ
ลูกพี่บอยู่เนี่ย
ออกโอกาสออกนอกเขตเลย สวัสดีครับตอนนี้เราเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 21 เดือนยังวะ
เดือนมีนา
เดือนมีนาคมนะครับ
เมื่อไหร่จะมีเธอสักที
หายใจตอนนี้ออกมาครับมีแต่กลิ่นแอลกอฮอล์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ตอนนี้เหงื่อมีแต่กลิ่นนะครับตอนนี้
ดูแล้วครับโป๊กเกอร์ของเราครับโป๊กเกอร์ครับอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้เราอย่าเพิ่งคุยกัน บริต้าสายเถื่อนเนื้อ ต้องรีบคุยแล้วตอนนี้เพราะสักหน่อยดาดที่สั้น
ยิ่งทำอะไรรถพี่วะ ทำไมมันฝืด ทำไมมันฝืดจังวะ
รถหลังนะครับรถหลังนะครับ
ช้าจังเลย
Very good หนึ่งสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งยับอีกสนามหนึ่ง
เย้เย้ เย้ทีมเราอยู่นี่เย้ ทีมเราอยู่นี่ครบอยู่นี่
ทีมครบครับ
ทีมครบคนนอกมาไหมครับคนนอก
ใครครับคนนอกเนี่ย
คนนอกอ่ะคนนอกอ่ะ วันนี้พี่โอเป็นอะไรนะครับ
วันนี้มีเข็น
พอดีไม่น่าเลยเราไม่น่าพลาดเลย
ไม่น่าพลาดเก็บรูปเลยครับ
ข้อดีของการขึ้นช้าก็ดี ไม่มีใครถ่ายรูปไม่ได้
ก็ถ่ายรูปไม่ทัน
แข่งขึ้นช้า
เรื่อยไปเรื่อยอยู่เต็มของเกาเรื่อยเลยปั๊บลงมาลงเรื่อย
ไปใส่
ไปใส่เลยเรื่อยลงเรื่อยลง
ว่าติทุบบักจ้ากับเกียงใจมึง
แต่มันปั่นเร็วผด
โดนขากลับ ลงมาเมื่อกี้
สวัสดีครับ วันนี้ซอลากทหารกลับนะครับ
กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไม
วันนี้ซอลากทหารกลับนะครับวันนี้ดูได้เลยครับ
นี่ไงแคปชั่นซอและทหารของเขา
คิดอยู่ว่าทำไมทหารไม่มานำหน้าวะ
ไอตัวข้างหลังน่ะ
วันไหนอ้วนๆน่ะเหรอ
เออไม่มีประโยชน์เลยอะ วันนี้เราขอตัวกลับก่อนนะครับวันนี้
เราความมีธุระครับ ไม่ได้เจอกันนาน เราหนีกลุ่มมา
เบรกเอาเวตอนนี้ กลุ่มตามไม่ทันแน่
รับรองไม่ทัน
ยังไงก็ไม่ทันๆพวกเราปั่นเร็ว
บอกเลยชิว ใช่